สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ 3D Vision Tech Tip ครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับตัว Gocator 2340 นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาวัดตัวโมเดลชิ้นงานตัวนี้ครับ ก็จะวัดเป็นความกว้างแล้วก็ความสูงนะครับ หน้าตาของชิ้นงานก็จะออกมาในเป็นภาพของ 3D Surface นะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็เราก็จะทำการสร้างนะครับเป็น plane นะครับในส่วนของพื้นที่เราวางบนชิ้นงานก่อนนะครับ เพื่อเป็น reference ให้ชิ้นงานนะครับ แล้วเราจะใช้คำสั่ง surface transform นะครับก็จะเซต0นะครับเป็นจุด point จุด00นะครับ เพื่อค่าจะได้แม่นยำครับผม เราก็จะสร้างในส่วนของเส้นนะครับ reference ก็คือเป็นตัว surface edge นะครับ เราจะอ้างอิงในส่วนของชิ้นงานนะครับตัวฐานนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวฐานฝั่งขวานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาอ้างอิงในส่วนของชิ้นงานฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือเป็นเส้นนี้ แล้วก็ในส่วนของชิ้นงานฝั่งขวานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้พวก tool ต่างๆนะครับ เพื่อนำคำสั่งเนี่ยที่เราอ้างอิงมาทำงานร่วมกันนะครับ อย่างเช่นคำสั่งนี้เราจะให้ point นะครับเป็น surface edge นะครับ ตัว L นะครับก็คือฝั่งนี้นะครับให้เป็นตัว center นะครับของจุดนี้ แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะให้เป็น reference มาจาก line นะครับก็คือเป็นตัวเส้นนะครับ ถามว่าทำไมไม่ reference เป็น point to point หรือว่าเป็น center to center เพราะว่าในกรณีที่ชิ้นงานลำเลียงเข้ามานะครับ แล้วเอียงค่าก็จะเพี้ยนไปด้วยครับ เราก็เลยจะต้องทำการ reference ตัว center กับตัวเส้นนะครับ เพราะว่าตัวค่าที่ได้ออกมาเนี่ยจะตรงกว่า เพราะว่ามันจะตั้งฉากทำมุม 90 องศากันครับผม หลังจากที่เราได้ความกว้างของชิ้นงานแล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งในส่วนของ surface section นะครับ ตัวนี้เราก็จะทำการตัด section ได้ในมุมที่เราต้องการเลยนะครับ ผมก็จะตัดแนวขวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้ภาพออกมาเป็นตัวภาพโปรไฟล์นะครับ จะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้คำสั่งตัว Profile Position นะครับ เราก็สนใจจุดไหนเราก็สามารถลากไปไว้จุดๆนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะตั้งค่าให้เป็นaverage นะครับของทั้ง 2 พื้นที่เลยนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งที่เป็นการทำงานร่วมกันนะครับของโปรแกรมก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะให้ทำงานเป็น stream อยู่ในภาพของ Surface Section Profile นะครับ เราจะได้ทราบค่าความกว้างนะครับ ความสูงของตัวนี้ อยู่ที่ว่าเราอยากจะ reference จุดไหน อย่างเช่นผม reference ในจุดของพื้นผิวทั้ง 2 จุดนี้นะครับ แล้วก็ให้หาระยะห่างของมันนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือว่าเราอยากจะ reference จุดอื่นทั้ง 2 จุดนะครับ ก็จะใช้เป็นคำสั่ง profile dimension ได้เหมือนกัน ซึ่งคำสั่งนี้จะให้ตัวพื้นที่ area นะครับมา 2 จุดนะครับ ซึ่งแต่ละคำสั่งเนี่ยอยู่ที่ว่าเราอยากจะประยุกต์ใช้งานแบบไหนนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นคำสั่งนี้ผมอยากจะให้ reference ในพื้นผิวตรงนี้ กับพื้นผิวข้างบนตรงนี้นะครับ เพราะผมอยากจะรู้ ความสูงของตัวชิ้นงานตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับครับผมหรือว่าตรงร่องตรงกลางเล็กๆนะครับ ก็จะมีตัว profile group ตัวนี้นะครับ ก็จะเลือก shape ที่เราต้องการตรวจจับได้นะครับ แล้วก็ ตั้งให้เหมาะสมกับ ตัวลักษณะ shape ที่เราต้องการครับผมให้ตัวโปรแกรมโฟกัสเฉพาะจุดที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้ก็สามารถวัดความสูงแกน x แกน z ความกว้างของหลุมนะครับ หรือว่าความลึกของหลุมก็ทำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ยังสามารถตั้งค่า max min ได้ทุก tool เลยนะครับ ว่าเราต้องการให้ค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหนครับผมครับผมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว Gocator 2340 สำหรับวันนี้ที่เราวัดตัวโมเดลนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ มีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็สามารถติดตามช่องทางของเราได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม วันนี้ก็เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ